ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะขอมาดูแลตัวเองอีกนิดนึงแล้วกันนะ คือด้วยความที่ part ที่แล้วนะคะ เราก็พากันไปนวดใช่ไหมที่ yim's style massge นะคะ คือมันก็มีความฟินหลังจากการนวดเสร็จอะไรอย่างนี้ เราก็รู้สึกว่าเออติดใจอยากจะนวดอีกนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่ได้นวดตัวแล้วนะ จะเป็นการนวดหน้ากับหัวนะคะ ก็คือ face and head นั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันว่ารอบนี้เนี่ยจะมีความนอนฟินๆหรือเปล่า หรือว่าจะต้องเจ็บก่อนแล้วก็ค่อยฟินอะเดี๋ยวไปรอลุ้นกันดีกว่าค่ะ ไปเลย วันนี้นะคะผมเราก็พาตากล้องมานวดอีกแล้ว ทำหน้าให้มันดีๆหน่อย
กินน้ำอะไรอ่ะ
ฮะ
กินน้ำอะไรอ่ะ
คืออะไรนะ
น้ำอะไรอ่ะหอมมาก
เฮ้ยหอมเหรอ คือรู้ปะเนี่ย นี่คือการ tie-in แบบเนียนๆค่ะทุกคน ไม่คือตัวเนี้ยเรากินมาสักพักหนึ่งแล้ว ตัวนี้ก็คือเจ้าตัว vita fizz จ้ะทุกคน
Okay.
นี่หน้าตาซองก็จะเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นมัลติวิตามินที่อยู่ในรูปของวิตามินบอลนั่นเองทุกคน คือมันกินง่ายสะดวกมาก แล้วก็ช่วงเนี้ยรู้สึกว่ากินแล้วก็ผิวพรรณก็เริ่มดีขึ้น แล้วจริงๆช่วงเนี้ยก็คือควรกินมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอ่ะยังต้องการวิตามินที่เอาไปดูแล แล้วก็เป็นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
เข้าใจปะ
ครับ
อยากลองกินไหม
เย็น
อ่ะ ลองกินดู เป็นไง
อือหือ
ขนาดนั้น
ไม่ค่อยเย็นเลย
เฮ้ย ไม่ อันเนี้ยเนี่ยมันก็คือจะหน้าตาเป็นแบบนี้ คือบอกเลยว่าตัวเนี้ยกินง่ายมากๆ คือปกติอะวิตามิน
อุ้ย รู้สึกขาวขึ้นเลย
อย่าเวอร์ มันเวอร์เกินไปอ่ะ
เหรอโทษที
เอาใหม่ เอาใหม่มาฟังอีกทีหนึ่ง คือตัวนี้นะคะ มันจะเป็นมัลติวิตามินในรูปแบบของวิตามินบอลนั่นเอง คือต้องบอกว่ามันกินง่ายมากๆ แล้วก็สะดวกมากๆ เมื่อก่อนนะคะ วิตามินเนี่ย มันก็จะอยู่ในรูปแบบของซอง คุณผู้ชายก็อาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่าไม่ค่อยกินวิตามินใช่ปะ แต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยบางทีวิตามินมันก็จะเป็นซองๆใช่ไหม พอเสร็จปุ๊บเราต้องฉีก แล้วก็เทใส่น้ำ แล้วก็ต้องแบบรอ แล้วก็เขย่าเขย่า แต่อันนี้ไม่ต้องเลยจ้าก็คือง่ายมากก็แค่ฉีกซองเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ใส่วิตามินบอลลงไปในน้ำ ก็รอให้น้องเขาเนี่ยละลายขึ้นมาแบบเนี้ยไม่ต้องออกแรง
น้องไหนน้องไหน
น้องบอล น้องวิตามินบอลตัวนี้นั่นเองนะคะผม
อ๋ออ๋อ
ตัวนี้เนี่ยมันจะมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะคะ คือตัวเนี้ยอุดมไปด้วยวิตามินทั้งหมด สิบสาม ชนิดเลยทุกคน เรียกได้ว่าแบบทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากๆนะคะผม ดีกับช่วงนี้มากๆเลย โอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ได้ประสิทธิภาพที่แบบมากขึ้นนะคะ ก็นี่เลยกินคู่กับน้ำของยันฮีได้เลยนะคะ
Okay.
เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็มีอัลคาไลน์อยู่ในน้ำอยู่แล้วใช่ไหม พอกินคู่กันมันก็จะช่วยเสริมสร้างให้แบบร่างกายของเราเนี่ยมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นน้ำด่าง เออ พอน้ำด่างเข้ามามันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสมดุลมากยิ่งขึ้นนั่นเองจ้า นี่ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ลิงก์ที่เราทิ้งเอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคขายของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขอตัวไปนวดกันต่อกันนะจ๊ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมนะคะ มาถึงก็กรอกประวัติอะไรเรียบร้อยนะจ๊ะ อืม โอเค เข้ามาในห้องนวดแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อน ไป ไปเปลี่ยนชุดจ้า เอาล่ะทุกคนนี่นะคะ เราก็เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศห้องก็เหมือนเดิมเลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ของใน yim's style massge วันที่ครั้งที่แล้วเรานวดเรานวดอีกห้องหนึ่งอยู่ตรงโน้น แต่อันนี้ก็คือเดินถัดมาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือมีความกว้างมากขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็เออบรรยากาศก็คือเหมือนเดิม เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าครั้งนี้นวดหัวเนี่ยจะมีความเจ็บหรือเปล่า หรือว่าเฮ้ยเป็นความฟินนะคะ นวดทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าเอ้ยจะเป็นยังไง ไป
ตึงด้านหน้า เอียงตึงด้านไหนบ้าง ค่ะ โอ้โห ลองเห็นเรียนแค่ไหนคะ
ประมาณ
ครึ่งหนึ่งกว่าค่ะ ไม่มากกว่า
นิดหน่อยค่ะ
นะคะ ตึงตรงไหนไหมคะ
อันนี้น่าจะประมาณตรง
เอียงตัวมาด้านซ้ายนะคะ ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง
ข้างซ้ายเจ็บมาก ข้างนี้ขึ้น ข้างนี้ก็ว้าว ว้าว
อันนั้นปกติ
อ๋อเหรอเป็นความอ้วน
มันจะค่อยดีขึ้นนะคะค่อยๆค่ะ นี้ที่ตกนะคะเราจะปรับดีขึ้นนะคะหายใจเข้าลึก
ค่ะ
A few inches later.
ๆอืมพี่เอกมือเบานะ
อืมเบาเลย
มือเบา
ตัวเบา
ไม่เจ็บหรอกแค่นี้เอง
ข้างนี้เจ็บน้อยกว่า
อืม ไม่แปรงฟันมากนะ
เป็นไงล่ะคลิปที่แล้วไม่ร้องคลิปนี้ร้องทั้งคลิปเลย
A few moments later.
ของเรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าโอเคขึ้น อันนี้อาจจะแบบหน้าสดนิดนึงเพราะว่าต้องคลีนหน้านะคะ เป็นความเจ็บที่เอาจริงๆถ้าถ้าเกิดว่าไปนวดของ Body Balance ก่อนแล้วค่อยมานวดอันเนี้ยถือว่าโอเค คือเป็นความเจ็บที่ยังทนได้ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าตากล้องของเราจะ ร้องหนักกว่าเราหรือเปล่า เออ ไปเดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ
เอ้ยแต่หน้า หน้ามีความวีขึ้นปะ
ใช่มันดูมัน
มันดูยกขึ้นอะเนี่ยอย่างอันเนี้ยเมื่อกี้มันมีความยกขึ้นนะ เนี่ย แต่เมื่อกี้เราเจ็บรู้สึกว่าด้านเนี้ย
แต่เขาจะ เขาว่าหัวเขาร้องหนักแน่เพราะเขาของเขาแค่กดแค่นี้เขาก็เจ็บแล้วอะ
คิดว่าเธอจะร้องหนักแค่ไหน
แบบ
ตอนที่แล้วเป็นพี่เอกนวดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเขาก็บอกไม่หนัก
เนี่ยไม่ร้อง โอเคค่ะวางมือเลยค่ะ
ครั้งที่เราร้องดังสุดในห้องแล้วค่ะ
อืม อุ้ยพี่เอกมือเบา
เขาก็บอกเขาอย่างนั้นเหมือนกันครับ
นุ่ม
A few moments later.
เป็นไงบ้างจ๊ะหลังนวดเสร็จแล้วความรู้สึก
ดีมากครับ
คือหลับ
คือแบบไม่ได้หลับ แต่แบบตาแดง
อ๋อตาแดงตาแดงคือเราว่าอันเนี้ยโอเคมากๆสำหรับคนที่แบบเออมีอาการออฟฟิศซินโดรมเหมือนกันก็สามารถสามารถได้อันนี้คือสบายจริงๆแต่ว่าอันเมื่อกี้คือคุณแอนเขานวดเพิ่มให้เรานิดนึงเราก็เลยมีความร้องนิดนึงแต่ว่าของคนนี้เขาไม่ร้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ไม่ร้องเลยครับ วันนี้ไม่ร้องเลยแต่แบบ
หลับหลับสบาย
มัน มันผ่อนคลายจริง ๆ อะ ด้วยความที่ว่าหนึ่ง
เออเออ
มันนวดหน้า ใช่ไหมพอนวดหน้าเสร็จปุ๊บ
ใช่ใช่เป็นหน้ากับหัว
ใช่ ประกอบกับพี่เขามือนิ่มมาก
มือนิ่ม <laughs> โอเค
แล้วมันแบบมันทำให้เราฟินอะคือแบบ
เออ บรรยากาศในห้องด้วยอะไรต่างๆด้วย
ใช่ เสียงบรรยากาศ แสงสี อะไรอย่างเงี้ย มันมันได้
อืม
อะไรเงี้ย
ถือว่าแนะนำแนะนำมากๆให้มานวดเออถ้าสมมติว่าใครแบบยังยังไม่อยากแบบนวดแบบเจ็บมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยที่เป็นแบบ
แต่
body balance ก็ลองมานวดเป็น face and head ก่อนก็ได้เออมาลองดูก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้จะมีความสบายมากกว่า
ใช่ แต่จริงๆมันก็เหมือนแบบ จริง ๆ แล้วทำให้รู้เลยว่า จริง ๆ แล้วคอเราสำคัญมาก
อืม ใช่ใช่เพราะว่าเวลาเราเครียดใช่
ไม่ว่าจะทำงานทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคอเรา
มันจะตึง
จริง ๆ มันตึงช่วงสว่างเนี้ย ยิ่งกว่าแขนอีกนะ
อืม
แขนขาเนี่ยเป็นรองไปเลย
ใช่ใช่
พอเวลามันโดน อะไรอย่างเงี้ย คือส่วนใหญ่จะคอมาก่อนเลย
อืม อืม
ต้นคอกระดูกเนี่ยที่เขาบอกว่า ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ที่มันเป็น สาม ชั้นตรงเนี้ย คือจะมาก่อนเลย คือมันจะแบบกดลงไปนิดเดียว
ใช่ใช่
คือมันรู้เลย เลยครับว่าแบบจริง
ใช่
ๆ แล้วร่างกายเรานี่คือเบาบางจริง
อืมใช่
โดนอะไรก็แบบ
ก็ต้อง ดูแลตัวเองนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญอันเนี้ยการนวดอันนี้ก็คือผู้ชายสามารถนวดได้
ใช่ ควรดูแลตัวเอง ใช่ครับนวดมากแล้วมันดีมากเลยนะแล้วก็เอาเข้าจริง
มานวดผู้ชายก็มานวดกันหลายคนใช่ใช่
ๆ แล้ว ถามว่าเขินไหม แรก ๆ แต่คือครั้งแรกเราผ่านมาแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
แบบแต่คือความเขินมันก็ต่างกัน อย่างครั้งเนี้ยนะคะ ได้นวดแบบเป็น
อืมอืม
เป็นพี่ผู้หญิง ใช่ไหม
ใช่
เราก็จะแบบว่าเกร็ง ๆ นิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แล้วประกอบกับตัวเราก็เป็นคนหุ่นล่ำอะเนาะ
หุ่นล่ำหุ่นล่ำ
เราก็เลยแบบกลัวเขาจะหนักนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอแบบ พอ แต่เขาบอกไม่ต้องเกร็งนะ เขาบอกแบบทิ้งอะไรก็ทิ้งแบบ
อืม ใช่ใช่
คอเคอ อะไรอย่างเงี้ยเราเออ
สบายสบาย
เรารู้สึกว่า เออ พี่เขาก็แบบอัธยาศัยดี อะไรอย่างเงี้ย ที่ร้านอะ
อืม
คือแบบดีมาก
ใช่ใช่ที่นี่พนักงานบริการดีมากๆนะคะใช่
คือดีมาก ๆคือแบบ ประทับใจอะ คือแบบ
มาใช้ครั้งที่สองแล้ว
ห่วงห่วงทุกครั้ง
ใช่ก็ยังโอเคครั้งหน้าเดี๋ยวมาอีกแน่นอนนะจ๊ะ
ครั้งหน้ากลับมา body ใหม่ดีกว่า
อ่ามาเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าครั้งนี้จะร้องอีกหรือเปล่า
บอดีเออ อยากได้บอดี
อ่ะ
อีก
โอเคโอเค
<chuckles>
ก็ถ้าเกิดใครอยากจะมานะคะก็มาได้เลยที่ yim's style massge นะจ๊ะก็อยู่สุขุมวิทสามสิบเอ็ดแยกสี่นะคะก็ขับรถเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
หาง่ายมากครับ
หาง่ายกด จี พี เอส ก็ขึ้นเลยนะคะผมโอเควันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย